น้องเมย์สวยมากเลยอ่ะ
มีแต่ไส้
ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
แนวลาวากรอบนอกนุ่มใน
ต้องต้อง
大家好，现在 Poppy Yang 在一个美女的家。วันนี้นะคะ Poppy Yang ก็มาถึงบ้านสาวสวยคนหนึ่งคือสองวันนี้สามวันนี้แบบว่าไปเจอใน ไอ จี ดูไปดูมาเป็นคนที่เรารู้จักนี่เอง วันนี้เลยต้องบุกมานะคะ ซึ่งเป็นสาย healthy แล้วก็แบบสุขภาพดีมาก วันนี้เลยบุกบ้านเขาค่ะนี่ฮาวค่ะน้องเมย์
สวัสดีค่ะ
เนี่ยนึกว่าเล่น ไอ จี ไปทั่วเหมือนแบบสาวๆทั่วไป แต่คือตอนนี้โกก็เล่น ไอ จี เหมือนกันใช่ป่ะ เพราะทำพวกเกี่ยวกับภาษาจีนใช่ไหม
ค่ะ
เลื่อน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 เจอแบบตรง ไอ จี นี้แบบเกี่ยวกับเรื่องอาหารเราติดใจตรงกล้ามท้องอะ เล่นยังไงอะทำไม่ได้อะ
คือหนูอะออกกำลังกายมาตั้งแต่สี่ปีที่แล้ว แต่ว่าจริงๆก็มีปัญหาเกี่ยวกับทุกๆคนก็คือก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองผอมลงอ่ะผอมลงจริงแต่ไม่มีหน้าท้องไม่ไม่ได้ลีนขนาดนี้ ก็คือว่าคนพบว่าเออแบบมาลองคุมอาหารจริงจังแล้วก็เลิกออกกำลังกาย ออกกำลังกายไม่ได้ช่วยอะไร แต่ถ้าไม่คุมอาหารมันก็จะเป็นหมีแบบแน่นๆอะไรอย่างเงี้ย
เออมีท่าจะเป็นหมีเลยโหแย่เลย
เออแบบว่าไม่ได้อ้วนนะแต่มันจะแน่นๆบวมๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องคุมอาหารเป็นหลัก
ก็คือเขาเรียกว่าหัวใจสำคัญของมันก็คือแบบเราจะต้องคุมอาหาร控制主食ใช่ปะคุมอาหาร
ต้องคุมอาหารเป็นหลัก แล้วออกกำลังกายก็ทำเพื่อเหมือนแบบทำให้เรา firm ขึ้นให้มันพอ
มีสูตรแบบกินอะไรเป็นพิเศษไหม
คือช่วงนี้หนูกำลังอินกับการกินอาหารธรรมชาติ ก็คือ
กล้วยเหรอ
กินกล้วย <laughs> ไปดูเคล็ดลับ
อันเนี้ยอยากรู้อันเนี้ยอันเนี้ยมาเพื่อสิ่งนี้
<laughs> ไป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 
อันเคล็ดลับอันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ คือมันมีช่วงที่หนูติดขนมมากๆเลยใช่ไหมคะ หนูก็เลยหันมาแบบธรรมชาติก็คือหนูกินพวกผลไม้กล้วยมันอะไรเงี้ยแทนแบบคาร์โบไฮเดรตจากขนมที่เป็นเบเกอรี่
อันนี้เป็นกล้วยแบบอะไรนะมีกล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ แล้วก็อบ clean clean แบบไม่ได้ใส่น้ำตาลเลย
อ๋อเป็นปลาเจ้าโอเคปลาเจ้า
ใช่ ใช่ ค่ะ เป็นแบบว่าเหมือนเรากินกล้วยในรูปแบบที่อ่ะแอบแปรรูปนิดนึงก็คือเอาไปตากแห้งอะไรอย่างเงี้ย
ยี่ยี่ห้ออะไรเนี่ย
กล้วยเกินไปยี่ห้อ Bitchy Cooking ค่ะ
ชิมได้ไหมอ่ะ
อ่ะได้เลยค่ะ
เขาบอกว่ากินอันนี้แล้วแบบผอม
ไม่ได้ยินอันนี้แล้วผอมไม่ได้บอกไม่ใช่ยาลดน้ำหนักแต่ว่า
มันไม่ออก
แกะยังไม่ออก
อันนี้เป็นเหมือนแบบเป็นทางเลือกสำหรับคนไม่รู้จะกินอะไร กินอันนี้ดีกว่ากินขนม
อันนี้ทำเอง
ใช่หนูทำเองทำที่บ้าน
ไม่ได้รับมาเหรอ
ทำเองทำเอง
ทำเองทำเอง
มีเครื่องอยู่แต่ว่าแอบไว้
เป็นเคล็ด
ไหนเนี่ยใคร
<laughs> ไม่บอกกล้วยอบของเมย์เนี่ยก็จะเป็นกล้วยที่แบบว่าเอาไปอบเลย
ลับใช่ปะ
ไม่ได้แบบปรุงอะไรก่อน
รสชาติมันยังเป็นกล้วยอยู่เลยนะ
ใช่มันเป็นกล้วย
มันไม่หายไปเลย
มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ชื่อว่ากล้วยเกินไป เพราะมันเป็นกล้วย
มี story เลยนะไม่ธรรมดา
เป็นกล้วยแบบหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
ก็คือกล้วยเกินไปจาก ไอ จี ของ Bitchy Cooking clean ไม่มีน้ำตาลไม่มีน้ำมันอาหารธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะแบบสุขภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่ะ
ก็คือเนี่ยเมย์วันนี้เมย์จะมาบอกเคล็ดลับก็คือสูตรขนมของเมย์เองนะคะ
น้อง
คือแบบมีช่วงหนึ่งที่อยากกินขนม แต่ว่าก็ไม่กล้าไปซื้อข้างนอก ก็เลยแบบทำเองดีกว่า แล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยมาทำกล้วย แบบกล้วยอบขนมคลีน
เลยนะคะเอากล้วยนี้มาทำขนม
เออ
ใช่ใช่
เออ
เพิ่งจะรู้ว่าแบบ
ใหญ่
กล้วยแบบนี้ทำขนมได้
ทำขนมต่อ คือมันเหมือนคล้ายๆเค้กกล้วยตากแต่ว่าไม่ใช่ อันนี้เป็นเค้กกล้วยอบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ flourless ก็คือไม่มีแป้ง
แล้วเอาอะไรแทนอ่ะ
เป็นแป้งอัลมอนด์ค่ะ
เอาเป็นแป้งแอลมอนด์ตัวเนี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ อันนี้คือเป็นแป้งอัลมอนด์
ใช่ไหม
อันนี้เป็นแป้งอัลมอนด์ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนปกติถ้าเป็นแป้งเราก็จะได้รับแบบตัวเนื้อเค้กจากแป้งก็คือคาร์โบไฮเดรตแต่อันนี้ก็จะเป็นไข่ใช่
เออใช่แต่นี่คือใส่นี้แทน
อันนี้ก็จะเป็นตัวอัลมอนด์เหมือนเป็นอัลมอนด์ปั่น
อ๋อ
เออ มาทำเป็นผงผง
ไม่เคยเห็นเหมือนกันอ๋อเป็น杏仁粉杏仁粉
อืม
อันนี้คือน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายแดง
ก็คือใส่หรือไม่ใส่ก็ได้
红糖
ใช่ แต่ว่าจริงๆหนูไม่
อันนี้คือถ้าแบบไม่ชอบหวานเลยอะไรอย่างเงี้ยหมายว่าให้หวานจากธรรมชาติไม่ต้องใส่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จริงๆส่วนตัวก็อยากจะไม่ใส่แต่ว่าอ่ะใส่ซะหน่อยเดี๋ยวไม่อร่อย
เอออ๋อ
อันนี้น้ำมันมะพร้าวค่ะ เป็นเคล็ดลับสำคัญสำหรับการลดความอ้วนบางคนเขากลัวน้ำมัน จริงๆน้ำมันแบบมันไม่ได้ทำให้เราอ้วนนะ หนูกินตัวเนี้ยมันทำให้ลดความอยากอาหารลงเลยนะค่ะแล้วก็มีไข่
有鸡蛋
ค่ะเป็น butter เป็นส่วนผสมหลัก
嗯鸡蛋
ส่วนอันเนี้ยเป็นเหมือน option เสริมสำหรับการใส่เข้าไปในเนื้อเค้กก็คือมีเม็ดมะม่วงกับกล้วยเกิดใส่ก็ใส่ได้
โอเค งั้นเดี๋ยวให้น้องเมย์สอนนะโกทำเลยดีกว่าค่ะ
โอเคอาโกตอกไข่ก่อนอันดับแรก ไข่ใกล้ๆก็ได้ตอกไข่
แค่ตอกไข่ก็มือสั่นรู้เลยไม่ได้ทำกับข้าวให้ลูกกิน
นี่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 ยังมีไอ้ต้องเอาออกต้องเอาออก
มีอะไรเหรอ อ๋อเอามีเปลือกเขาเห็นเขาเห็น
มี
ขั้นตอนต่อไป
แล้วก็ตีตี
โอ้ย
โอ้ยสุดยอดอ่ะ
ตีไข่ ตีไข่ให้มันขึ้นประมาณนี้ แล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไป
ถ้าที่ที่บ้านไม่มีเครื่องแบบนี้นี่คือแบบ
ก็ใช้มือ
ไข่เจียวดิ
ตีไข่เจียวเนี่ย
ใช่ทำให้มันฟู ยิ่งใส่ไข่เยอะมันจะยิ่งฟูนะคะ เนี่ยค่ะมันเหมือนมันฟูแล้วอ่ะ
โอ้เหมือนแบบอะไรนะที่แบบใส่บนกาแฟเลยอะฟองนมอ่ะ
เอออ๋อฟองนมใช่ไหม ทีนี้เราก็จะมาใส่
น้ำมันมะพร้าวเยจือเหยาอ๋อ
น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวครึ่งถ้วยแล้วกัน
ฟังเยจือเหยา ใส่ครึ่งถ้วยแล้วตอนนี้คือเรียนอยู่หรือว่าเรียนจบแล้วนะน้องเมย์เราไม่ได้เจอกันนาน
โอ้ย ยังเรียนอยู่เลยค่ะ อยู่สถาปัตย์จุฬาปีสาม
โอ้ยอยู่สถาปัตย์จุฬา
สถาปัตย์จุฬา
มิธรรมดา
เออคณะนี้เป็นดารากันหมด
หรือว่า
เอ้ยไอ้ตรงจุดไปเนี่ย
แต่ว่าเวลาใส่น้ำมันก็คือตีให้มันน้อยลง เพราะว่ามันไม่ได้ต้องการความฟู มันแค่ทำให้มันเข้ากันเนี่ยเห็นไหมฟูแล้วเนี่ย
อ๋อน้ำมันคือทำให้มันเข้ากัน
ใช่ให้มันทีนี้เราก็จะใส่แป้งอัลมอนด์
แป้งแอลมอนด์ 现在放杏仁粉了
แปลว่าอะไรครับ
เพราะว่าอะไร
อ๋อเพราะว่าตอนนี้จะใส่แป้งไข่
อ่า
ค่อยๆใส่ค่ะค่อยๆค่อยๆใส่
ต้องค่อยๆด้วยเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ
มันน้อยไป
ค่อยอ้าว
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
อย่างเงี้ยยังไม่เข้าใจคำว่าค่อยอ๋อใส่ไปตีไป
ใส่เข้าไปเลยใส่ไปเลย
กลัวเหมือนกันนะไม่เคยทำขนมแล้วก็ตีให้เข้ากันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช้จริงๆใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้พายางคนๆก็ได้นะ แล้วทีนี้เราก็จะใส่กล้วยของเราแต่ว่าเราจะต้องหั่นกล้วยก่อนอาโกหั่นหั่น
อ่ามาละ นาง
หั่น
กล้วย
นางเอกมาแล้ว
กล้วยใช่ไหมได้ได้ได้หั่นได้
หั่นได้ใช่ไหมคะ โกใส่หมดเลยใส่
เออ
อ๋อเหรออ๋อ
เยอะๆทำไมต้องห่วงของใส่หมด ส่ไปเลยสามถุงเยอะไหม
เออมีกี่กิโล
จริง เขียงไม่พอป่ะ
จะเสร็จไหมเนี่ย มาเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูลองทำให้
อ่า ให้น้องเมย์ช่วยให้น้องเมย์ช่วย
นี่
เฮ้ยเขาดูแบบเชี่ยวชาญมากเลยนะ
ก็คือใส่เข้าไป
อ่าได้แล้ว
ชึบไม่ต้องชิ้นเล็กก็ได้ชิ้นใหญ่ๆเลยเต็มกล่อง
อ่าเอาอีกเหรอใส่อีกอันนี้มันจะได้กี่ถ้วยเลยครับ
ใส่เข้าไปอีกใส่ไปอีก อันนี้ได้หก
หกถ้วยใส่กล้วยสองถุงนะคะ
โอ้ยมันฟ้องอ่ะอ่ะต้องไปออกกำลังกายแล้วนะคะอาโกไม่มีกำลังแขน
งั้นเดี๋ยวต้องให้น้องเมย์อ่ะพาไปช่วยแบบบอกท่าออกกำลังกายหน่อยแล้วล่ะนอกจากท้องแล้วยังต้องแขนด้วยนะ
ได้มันต้องได้ทุกส่วนไม่มีอะไรในนี้เลยมีแต่กล้วยคือมันไม่ได้หั่นขนาด
มันแข็งนะ
มันก็แบบก็แค่สับๆอ่ะ
ไม่มีความรู้สึกว่าแบบเคี้ยวถั่วอยู่ใช่ไหมคะเฮ้ยแต่ไม่คิดเลยนะว่าแบบหลานสาวจะเก่งขนาดเนี้ยตอนนั้นเห็นว่าไปเรียนอะไรนะที่อิตาลีเหรอเป็นแลกเปลี่ยนหรือว่าไง
ใช่ ใช่ อ๋อหนูไปแลกเปลี่ยนที่อิตาลีมา
ไหนลองพูดภาษาอิตาลีให้
อ่า
ใช่
ฟังหน่อยดิ
เอออิตาลีหน่อยเอาใส่เข้าไปหน่อย
แนะนำเป็นแนะนำตัวเป็นภาษาอิตาลีให้ฟังหน่อย
Ciao mi chiamo May ชื่อ
แปลว่าสวัสดีค่ะนี่ห่าวหัวเจียวเม
ใช่
เช้าแปลว่าสวัสดีเหรอ
ใช่สวัสดี mi chiamo แปลว่าฉันชื่อ
มิเคโม
มิเคียเคีย
มิเคีย
เคลียร์
เคียโม
นอกจากทำขนมได้แล้วสอนภาษาอิตาลีได้ด้วยนะ
อ่าเอาอันนี้
คะ
I love you I love you ภาษา อิตาลี
I love you
Ti amore
เอ้ย
Ti amore มันแบบนี้เหรออ่ะ
อ๋อไม่รู้เว้ย
เนี่ยเขาพูด
<laughs> อะไร
Ti amore กับปีแล้วกันเดี๋ยวจะ
เออเออเออ
Ti amo
Ti amore
โอ้โหเตี้ยมากเลย
ไม่ใช่เขาบอกว่าว่าไอ้นี่
เออรัก เอาวอไอ้นี่วอไอ้นี่อ่าโอเคโอเค
ใส่ถั่วแล้วใส่ถั่วแล้วเนี่ย
อ่าใส่ถั่วแล้วใส่ถั่วแล้วไป
อ่าใส่ถั่วใส่ถั่ว
แล้วทีนี้เราก็คนกัน
น่ากินอ่ะมันเป็นสีอันนี้ใส่เยอะไปหรือเปล่า
ไม่เยอะเอาไปเลย
ประมาณนี้ใช่นี่คือจะเข้าสู่การอบแล้วใช่ไหมคะน้องเมย์
ใช่แล้วอุณหภูมิร้อยเจ็ดสิบองศาแล้วก็ไฟบนล่างแต่จริงๆมันต้องรอให้เตามันร้อนก่อนนะยังเย็นอยู่เลยอะ
อ๋อ
น้องเมย์ทำไมต้องเทน้ำลงไปด้วยคะเวลาอบอ่ะ
ก็เพราะว่าเหมือน
ไม่เคยเห็น
<laughs> คืออันนี้เหมือนเป็นเคล็ดลับสำหรับเค้กตัวนี้เพราะว่าเค้กตัวนี้แป้งน้อยแล้วแบบมันไม่ค่อยมีไขมันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าถ้าเกิดใส่เข้าไปในเตาแล้วมันจะไฟแรงไปหนูก็เลยใส่น้ำเข้าไปเหมือนแนวแบบเหมือนอบไอน้ำอะค่ะแบบ
อ๋อ
เออใช่เหมือนเป็นเค้กนึ่งนิดนึง
เค้กกล้วยเกินไปก็ต้องการอบไอน้ำเหมือนกันเพื่อที่จะทำให้ผิวพรรณสดใส
อบไอน้ำ ใช่ ค่อยๆค่อยๆฟู
โอ้โหดู แล้วก็วางตรงกลางเลยใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะใช่ โอเค ก็
ความร้อนเท่าไหร่นะคะ
ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบแล้วก็十五分钟
โอเค เสร็จแล้ว
นับถอยหลังและระหว่างที่เรารออบขนมนะคะเดี๋ยว PoppyYang จะให้น้องเมย์ไปสอนท่าออกกำลังกายที่จะช่วยให้กระชับสัดส่วนหน้าท้องกับสะโพกได้ค่ะ
ง่ายสุดคือการใช้ดัมเบลสองกิโลสองอัน
น้องเมย์ลองทำให้ดูก่อน
อ่ะไม่ลองทำให้เอาให้กบอันนี้เป็นแบบท่าเล่นแขนก็คือแค่ยกแล้วก็เอาลงใช่ไหมแล้วก็สลับซ้ายขวาแต่คือตอนขึ้นเนี่ยมันต้องขึ้นแบบอย่างเงี้ยแล้วค่อยลงลงมันก็ต้องค่อยๆลงเพราะว่าบางคนจะแบบ
อืม
ถ้าใช้แบบนี้มันคือแรงเหวี่ยงแล้วมันไม่ได้อะไรเลย
อ่า
หอมทะลุจอ
เออ
真的很香
หอมจริง เสร็จแล้วดู หน้าตาเป็นยังไง
ไม่สวยมากเลยอ่ะ มันจะคล้ายๆถ้าข้างหน้านะ มันเนียนๆเหมือนพวกคุกกี้เอ้ยไม่คุกกี้ที่แบบ
เออ
soft cookie อ่ะ
เออ
อืม
เหมือนคุกกี้
อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ
จริงเหรอ
หมูไส้เยอะมาก
มีแต่ไส้ มีแต่ไส้
ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
แนวลาวากรอบนอกนุ่มใน
好吃对吧？
อืม อืมอร่อย
สำหรับ Poppy Yang จะว่ามันอาจจะไม่ค่อยแบบใช้ทางเท่าไหร่ เพราะว่าทำขนมไม่ค่อยเป็น แต่อยากกินนี่คือสั่งน้องเมย์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ๋อรับทำด้วย คือแปลว่าต้อง pre-order ก่อน
อืมใช่
ถูกต้องไหมคะแปลว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะทานขนมแบบนี้นะ เห็นในกล้องแล้วแบบโอ้อยากกินบ้าง ติดต่อที่ ไอ จี Bitchy Cooking ได้เลย
อร่อยนะ
แต่ต้อง pre-order นิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าใครชอบไม่ชอบแบบแฉะๆหรือว่าแบบลาวาข้างในก็คือต้องก็คืออบให้มันหนาขึ้นยังไงก็ฝากติดตามกล้วยเกินไปของเมย์ด้วยนะคะ ไอ จี Bitchy Cooking ค่ะ
ยังไงสาวๆก็อย่าลืมนะคะ กินกล้วยเสร็จแล้วก็กลับไปฝึกด้วยนะคะ จะได้มี body ที่แบบ healthy แข็งแรงแบบนี้นะคะ ยังไงนะคะ PoppyYang ก็ขอฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แล้วอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ 再见。